เท้าลงไป หนูไม่กล้าลง หนูไม่กล้าลง ไม่กล้าลง หนูไม่กล้าลง หนูอยากเป็นไอรอนแมนบิน อ่ะเธอโอ้ตอนนี้หนูไม่กล้าลง ไม่กล้าลง ไม่กล้าลง ไป อ่ะจืบ จืบ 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 แล้วก็จากนั้นก็หลังไปทางนี้ ทางนี้ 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 ตรงนี้ น่ากลัว ไปดิหมอ จึ๊บ พ่อไม่รอหนูเลย พ่อรอหนูบ้างดิ ขาหนูโดนตะกี้ตะคริวหมดแล้ว ตะคริวกินหมด โดนตะคริวกิน ตะคริวกิน โดนตะขาตะคริวกิน กินไปดิ